นี่นะดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยกับยอดเหล็กเพชร ออัจฉริยะแต่ว่า เมื่อสักครู่นี้โฆษกบอกว่าเป็นสอสมหมายนะครับก็ตัวเดียวกันครับ สำหรับยอดเหล็กเพชรวันนี้มาเจอดอนคิง อ๋อ ยอดเหล็กเพชรเดินเข้าไป ดอนคิงก็ดักหมัด ยอด ดอนคิงตวัดแข้ง ยอดเหล็กเพชรขยับเข้าไป พยายามจะล้วงท้องดอนคิงเข้าไป เออ เออดอนดอนคิงยิงหมัดซ้ายขวาสู้เลย อ่ารุ่นพี่ยอดเหล็กเพชร จะจะกลับมาได้ไหม อ้าวดอนคิงดักหมัดครับเนี่ยยอดเหล็กเพชรกระดอน อ่า แลกหมัดเป็นคนหมัดสองหมัดดอนคิงเตะ ยอดเหล็กเพชรนี่ดูว่าจริงๆก็เป็นปลายยุคนะครับ แต่ก็ยังแข็งแกร่ง ยังอยู่ได้ อ่าโคตรคนละหมัด ยอดเหล็กเพชรพยายามจิ้มท้องลำตัวดอนคิงยิงหนึ่งสอง ยังไม่ต่อย ยอดเหล็กเพชรเดินเข้า อ่าได้ยอดเหล็กเพชรพยายามจะต่อยลำตัวเป็นหลัก ดอนคิงก็เตะขวาต่อยขวา อ่ายอดเหล็กเพชรเดินอ่าดอนคิงเดินบ้าง ยอดเหล็กเพชรก็ อ่าคนละหมัดแม่ อ่าคนละหมัดครับยอดเหล็กเพชรอ่าดอนคิงโดน ลงไปเลยครับ ลุกไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไม่ไหวครับ ไม่ไหว อ้าว ยอดเหล็กเพชรแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ อ่าหลังจากแพ้ไปแม่หมัด แรงเลยครับแม่ เอาจริงมานั่งครับยกแรกครับ ยอดเหล็กเพชร ดูว่าจะได้โบนัสไหมครับ แต่ผมคิดว่าเข้าใจว่ายอดชอชาตรีคงจะให้นะครับ อ่าโอเค ยกหนึ่งครับไปยก